الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่อ Allah นะครับสำหรับเนียมัตที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเราอย่างมากมายนะครับเราจำเป็นที่ต้องขอบคุณต่อ Allah ให้มากๆนะครับสำหรับเนียมัตทุกสิ่งทุกอย่างที่ Allah ทรงโปรดประทานให้กับเรา เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นั้นจะต้องถูกสอบถามนะครับในวันกิยามะห์ว่าเราได้ใช้มันไปในทางใดบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราคิดดูด้วยหัวใจที่ เป็นกลางแล้วนะครับหรือว่า ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วเราก็ นะครับ แก่นแท้หรือว่าสาระสำคัญนั้นนะครับไม่ได้อยู่ที่ว่า เรานั้นครอบครองอะไร ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราหาอะไรมาได้ เราครอบครองอะไรหรือว่าเรามีความสุขหรือว่าเรามีทรัพย์สมบัติมากน้อยเพียงใดนะครับไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นเพราะว่าอัลลอฮ์นั้น เป็นผู้ทรงกำหนดว่าคนนี้จะได้ริสกีมากคนนี้จะได้ริสกีน้อยนะครับแต่สาระสำคัญนั้นมันอยู่ที่ว่า เรานั้นแสวงหาด้วยวิธีใด นะครับการที่เราได้ทรัพย์สมบัติมานั้นเราแสวงหาด้วยวิธีใดเราใช้วิธีการที่ฮาลาลหรือไม่แล้วในขณะที่เราแสวงหา ปัจจัยยังชีพนั้นอ่ะเราได้ใช้เวลาในการขอบคุณต่ออัลลอฮ์หรือไม่ เราได้ ปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์นั้นสมบูรณ์แบบหรือไม่ในการที่เราแสวงหาปัจจัยยังชีพนั้นนะครับ เมื่อถึงเวลานมาซแล้วนะเรารักษานมาซครบ5เวลาไหมนะครับอันนี้คืออะไรนี่คือสาระสำคัญที่เราต้องคำนึงถึงนะครับและเมื่อเราได้รับทรัพย์สมบัติมาแล้วเนี่ย เราได้ใช้จ่ายมันไปในทางใดนะครับอันนี้คืออะไรนี่คือสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราได้รับทรัพย์สมบัติมากมายแล้วเนี่ยนะครับจากการที่เราขวนขวายมาเนี่ย แต่เราได้ใช้ไปในทางที่ ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับแน่นอนว่าวันกิยามะฮ์น่ะเราจะต้องถูกเช็คบิลนะครับเช็คบิลหมายถึงว่าเมื่อมีทรัพย์สมบัติมากเนี่ยก็ต้องเช็คมากว่าอันนี้ได้มายังไงนะครับกว่าจะจบเรื่องของการแสวงหาเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานแล้วเพราะอะไรเพราะว่าทรัพย์สมบัติเยอะกว่าจะได้มาเนี่ยต้องดูว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างได้มาอย่างไรและใช้ไปอย่างไรอีกเพราะนั้นเรื่องที่จะต้องเช็คเนี่ยเรื่องที่จะต้องตรวจสอบหรือว่าฮิซาบนะครับคิดบัญชีเนี่ยมันก็มีเรื่องเยอะมันต้องมีทรัพย์สมบัติเยอะต้องคิดบัญชีเยอะด้วยเหตุนี้แหละนะครับมี ร่องรอยมาจาก หะดีษนะครับว่า คนที่รวยเนี่ยนะครับจะเข้าสวรรค์ช้ามากกว่าคนที่ยากจนนะครับเพราะนั้นก็ส่วนคนที่ยากจนเนี่ยนะครับเขาไม่มีอะไรที่ต้องมาคิดมากนะครับสิ่งที่คิดก็คือว่า สิทธิระหว่างเขากับอัลลอฮ์เนี่ย เขาได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์มากน้อยเพียงใดเพราะนั้นขอให้เราคำนึงถึงว่า แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยอัลลอฮ์นั้นทดสอบว่าได้รับ เนื้อหมัดหรือว่าได้รับริสกีเนี่ยไม่เท่ากันแต่ว่าเมื่อได้รับแล้วเนี่ยขอบคุณต่ออัลลอฮ์มากแล้วหรือยัง นะครับได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ต่อริสกีต่างๆเหล่านั้นมากน้อยเพียงใดนี่คือประเด็นนะครับนี่คือประเด็นว่าเพราะนั้นเรานั้นจำเป็นที่จะต้องตระหนักอยู่เสมอว่า เราต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในเนื้อหมัดต่างๆที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรา แล้วก็สิ่งที่เป็นนะครับสิ่งที่เป็นเรื่องของความตายเนี่ยก็มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับว่าเมื่อมันมาแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาเนี่ยไปเยี่ยมเยียนกูโบร์บ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้รำลึกถึงความตายว่า คนเหล่านี้ที่เรารู้จักเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เขาได้มีสภาพเป็นอย่างไรในโลกดุนยาเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้เขาหายไปจากความทรงจำของเราแล้วนะครับ แล้วมันไม่ได้สิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับในสิ่งที่เขาได้ขวนขวายมาในโลกดุนยาแต่อดีตเนี่ยนะครับ มันไม่ได้จบที่ตรงนี้มันเป็นการ พักไว้เฉยๆหรือมันเป็นการหยุดพักสำหรับที่จะไปอะไรไปเกิดมีชีวิตใหม่ในโลกอาคิเราะห์นะครับเพราะนั้น ในเมื่อเราเนี่ยยังไม่ได้ลงไปอยู่ในหลุมนะครับกูโบร์เหมือนกับพวกเขาเนี่ยนี่คือโอกาสดีนั่นคือโอกาสทองที่เราจะต้องทำยังไงให้ขวนขวายให้เต็มที่เมื่อเราไปอยู่เหมือนกับเขาแล้วเนี่ย เราก็จะหมดโอกาสแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอให้มุสลิมนะครับซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วว่าอัลกุรอานอัลลอฮ์เนี่ย ได้ทรงโปรด เรียกร้องเราเนี่ยให้เราเป็นผู้ที่เป็นมุสลิมที่มีสติปัญญาคิดมีเฉลียวฉลาดแล้วก็มองการไกล อย่ามองแค่เฉพาะดุนยาอย่างเดียวมองการไกลให้ทะลุไปถึงหลุมฝังศพนั่นคือชีวิตของเราที่เราไปหยุดพักอยู่ในอะไรในโลกแห่งจิตวิญญาณอาลัมบารซักนะครับจิตวิญญาณ นะครับหลังจากนั้นเราก็จะชีวิตของเราก็จะต่อไปอีกในวันเกียรตินั่นเองแต่คนที่เป็นไม่ได้เชื่อในอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้เชื่อในวันอาคิเราะห์นั้น อัลลอฮ์ได้เตือนเราบอกว่าอย่าให้ใช้ชีวิตเหมือนกับพวกเขาซึ่งในซูเราะห์อัรรูมนะครับอัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอายะห์หนึ่งว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ยะอ์ละมูนะซอฮิรัมมินัลฮายาติดดุนยาวะฮุมอานิลอาคิเราะติฮุมกอฟิลูนนะครับบรรดาคนที่ไม่ได้คนกาเฟรเนี่ยนะครับเขารู้ทั้งหมดเลยเรื่องซอฮิรัมมินัลฮายาติดดุนยาเรื่องผิวเผินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรู้เรื่อง ในร่างกายระบบต่างๆในร่างกายหรือว่าจะรู้เทคโนโลยีหรือว่าจะรู้อะไรในโลกดุนยาเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ก็บอกว่าอะไรมันคือเรื่องผิวเผินเท่านั้นเอง เพราะอะไรเพราะว่าเขารู้แค่ เรื่องดุนยาเขาไม่ ได้เอาความรู้ที่เขามีอยู่เนี่ยเพื่อที่จะทำให้เขานั้นรอดพ้นในวันอาคิเราะห์นั่นเองเพราะนั้นด้วยเหตุนี้แหละเขาจึงเป็นอัลลอฮ์จึงบอกว่าพวกเขานั้น รู้เฉพาะสิ่งที่ผิวเผินในโลกดุนยาเท่านั้นแต่ ส่วนเรื่องของอะไร เรื่องของโลกอาคิเราะห์นั้นพวกเขาเป็นผู้ที่อะไรกอฟิลูน คือหลงลืมและไม่ได้คิดไม่ได้ให้ความสนใจนะครับ เพราะนั้น นี่คืออะไรนี่คือชีวิตของคนกาเฟรที่เขาคิดเฉพาะเรื่องผิวเผินในโลกดุนยาเพราะนั้นขอให้เรานั้นเป็นมุมินนะครับเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์นั้น รู้ในเรื่องโลกดุนยาและก็รู้เรื่องอาคิเราะห์ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ ขอให้เรานั้นเป็นผู้ที่คิดการไกลอย่าเป็นผู้ที่คิดสั้นคิดเฉพาะโลกดุนยาอย่างเดียวนะครับทำมาหากินจนกระทั่งเมื่อได้ทรัพย์สมบัติเมื่อได้ริสกีแล้วเราก็ไม่ตระหนักที่จะขวนที่จะอะไรที่จะขอบคุณต่ออัลเลาะห์ในริสกีต่างๆเหล่านั้นนี่คือสิ่งที่จะต้องถูกสอบถามทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็อัลฮัมดุลิลละห์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงโปรด ทำให้ศาสนาอิสลามนั้นสมบูรณ์แบบแล้วนะครับซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ใช้เวลา13ปีในนครมักกะห์นะครับเพื่อที่จะ เทศนาแล้วก็ดาวะห์เรียกร้องเชิญชวนไปสู่อิสลามแล้วก็อดทนต่อสภาพที่ถูกกระทำจากพวกกุฟฟาร์กุรอยช์นะครับหลังจากนั้นท่านก็ได้อพยพจากมักกะห์ไปสู่มะดีนะห์ใช้เวลาเพียง10ปีในการที่จะเอาอิสลามทั้งหมดเนี่ยนะครับที่อัลลอฮ์ประทานให้ สมบูรณ์แบบแล้วที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลบิลลาฮิมิชชัยฏอนิรรจีมอัลเยามะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนะนะครับหมายถึงว่าวันนี้ก็คือ วันที่ช่วงอาราฟะห์นั้นนะครับ อัลลอฮ์บอกว่า เราได้ทำให้ อิสลามนั้นอ่ะอัลเยามะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวันนี้เราได้ทำให้ศาสนาของเจ้านั้นสมบูรณ์แบบแล้ว นะครับ แล้วก็ทำให้เนียมัตของเรานั้นน่ะได้ครบสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกันวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีแล้วก็อัลลอฮ์ทรงพึงพอใจสำหรับ อิสลามเนี่ยนะครับให้เป็นศาสนาของบรรดามุมินทั้งหลายวะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนะเพราะนั้น อัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับอิสลามที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับซึ่งพูดทุกเรื่องเลยนะครับอัลลอฮ์นั้นบอกกับเราทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องเกี่ยวกับโลกดุนยาและอาคิเราะห์แล้วก็ การเกิดของเราการเกิดของมนุษย์แล้วก็บั้นปลายนั้นจะไปที่ไหนนะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นั้น อัลลอฮ์นั้นบอกกับเราทั้งหมดว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างไรด้วยอิสลามเนี่ยนะครับไม่ว่าเรื่องของการเงินการทองการธนาคารการธุรกิจหรือว่าการมีครอบครัวการอยู่ด้วยกันอย่างเป็นพี่น้องกันโดยที่เรานั้นจะไม่ละเมิดสิทธิของกันและกันโดยการนินทาโดยการโกหกด้วยการ ลิดรอนสิทธิของพี่น้องด้วยวาจาหรือว่าด้วยทรัพย์สมบัติหรือว่าด้วยอะไรก็ตามแต่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นั้นอัลลอฮ์บอกว่าอิสลามนั้นสมบูรณ์แบบแล้วแต่นะครับ เราจำเป็นที่ต้องคิดดูนะครับว่าการที่เรานั้นเรียกร้องเชิญชวนพี่น้องมุสลิมนั้นนะครับอัลลอฮ์บอกว่า อุดอูอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะติวัลเมาอิซะติลฮัสนะ สู่เจ้าทั้งหลายจงเชิญชวนไปสู่อิสลามนั้น อุดอูอิลาซะบีลิร็อบบิกะนะครับจงเชิญชวนไปสู่หนทางแนวทางของพระบิดาของเจ้านั้นก็คืออิสลามนั่นเองเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์นั่นเองนะครับ ด้วยยังไง อุดอูอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะด้วยคำพูดที่ดีงามนะครับและด้วยคำพูดที่ดีงามด้วยเหตุผลนะครับด้วยหลักฐานที่มาจากอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วัลเมาอิซะติลฮัสนะแล้วก็คำเทศนาที่ดีงามเป็นคำพูดที่สละสลวยที่ดีงามนะครับไม่เป็นคำพูดที่ทำให้คนนั้น หลีกห่างจากเราหรือว่าไม่มีความ ไม่อยากที่จะฟังจากเรานะครับ แล้วก็เมื่อมีการโต้เถียงก็จงโต้เถียงด้วยดีนะครับ เพราะนั้น จากอายะห์นี้นะครับบอกว่าให้เราใช้วิธีการที่ดีในการที่เราจะ เรียกร้องเชิญชวนไปสู่อิสลามนั้นนะครับเพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง ตรวจสอบแล้วก็พยายามตระหนักอยู่เสมอว่าวิธีการที่เราเรียกร้องพี่น้องมุสลิมนั้นไปสู่อิสลามนั้นเราใช้วิธีใดนะครับแล้วก็มีอายะห์กุรอานอายะห์หนึ่งนะครับที่อัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อัลอันฟาลนะครับอัลลอฮ์ได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อัลอันฟาลว่า วะอะอิดดูละฮุมมัสตะฏอตุมมินกุวะ วะอะอิดดูละฮุมมัสตะฏอตุมมินกุวะติวะมินริบาติลค็อยลตุรฮิบูนบิฮิอะดูวัลลอฮิวะอะดูวะกุมวะอาคอรีนมินดูนิฮิมลาตะอละมูนะฮุมุลลอฮุยะอละมุฮุมนะครับซึ่งมีความหมายว่า และสู่เจ้าทั้งหลายนั้น จงเตรียมจงอะไร และสู่เจ้าทั้งหลายนั้นจงเตรียมตะเตรียมสำหรับบรรดามุมินทั้งหลายนะครับ ตามที่สามารถทำได้ตะเตรียมตามที่สามารถทำได้เตรียมเรื่องอะไร เรื่องพลังนะครับเรื่องพลังความเข้มแข็งนะครับกองกำลังทหาร อันเนี้ยด้วยวิธีด้วยรูปแบบใดด้วยการที่จะเลี้ยงม้านะครับให้ม้านั้นฝึกฝนม้าให้มีความสามารถในการต่อสู้ในสมรภูมิสงครามฮิจิฮาดนะครับ แล้วก็เพื่ออะไรทำเช่นนี้เพื่ออะไร เพื่อที่สู่เจ้าทั้งหลายนั้นจะได้ข่มขู่ศัตรูของอัลลอฮ์นะครับอาดูวัลลอฮ์ จงเพื่อสู่เจ้าทั้งหลายจะได้ข่มขู่ศัตรูของอัลลอฮ์แล้วก็ศัตรูของพวกเจ้านะครับ และคนอื่นๆอีกเช่นเดียวกันที่เจ้าไม่รู้นะแต่ว่าอัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์รู้ว่าใครบ้างที่เป็นศัตรูที่ว่าคอยที่จะ ทำลายอิสลามนะครับเพราะนั้น จากอัลกุรอานอายะห์นี้นะครับ ในเมื่ออิสลามนั้นน่ะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่อัลลอฮ์สั่งไว้ว่าจงเตรียมกำลังเท่าที่สามารถทำได้ เพราะนั้นมุสลิมเราเนี่ยก็ต้องเตรียมนะครับในการที่จะ ทำให้ร่างกายเรานั้นสมบูรณ์แบบที่จะพร้อมที่จะ ต่อสู้ในสมรภูมิญิฮาดแล้วก็ ให้มุสลิมนั้นน่ะ ที่มีความสามารถน่ะเตรียมอะไรนะครับเตรียมทรัพย์สมบัติเตรียม สภาวุธหรือว่ายุทโธปกรณ์เนี่ยนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเพราะนั้นมุสลิมน่ะ ประเทศหลายๆประเทศเนี่ยที่มีกำลังทรัพย์เนี่ยนะครับอัลลอฮ์ทรงโปรดประทาน ทรัพยากรนะครับที่มีค่ามหาศาลเนี่ยเพราะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องใช้เงินเนี่ยเหล่านี้ในการเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็พัฒนาให้มีความสามารถเพื่อที่จะเท่าที่ทำได้นะครับเท่าที่ทำได้เพื่อที่จะได้ข่มขู่พวกกาเฟรแต่ เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจมากที่ว่าอะไร ในเมื่ออิสลามนั้นสมบูรณ์แบบแล้วแต่มุสลิมนั้นในหลายๆประเทศไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยนะครับไม่ได้คิดเรื่องนี้แต่คิดเรื่องที่เกี่ยวกับอะกีดะห์พูดเรื่องเกี่ยวกับอะกีดะห์อย่างเดียวนะครับไม่มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องของอิสลามในแง่อื่นนะครับเพราะฉะนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้เวลา10 ปีในนครมะดีนะห์เนี่ยในการที่จะเอาอิสลามทั้งหมดน่ะมาใช้จนกระทั่งเห็นเด่นชัดว่านี่คืออิสลามนี่คือเนียมัตแต่เราเนี่ยนะครับมุสลิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาอุลามะนะครับ บางส่วนเนี่ยครับจำนวนไม่น้อยด้วยนะครับว่าที่เขาเรียกร้อง เพื่อที่จะให้เข้าใจเรื่องอะกีดะห์อย่างเดียว แต่เขาไม่ได้พูดถึงหลักการ ธุรกิจที่เกี่ยวกับสิ่งที่ฮาลาลนะครับไม่ได้คิดที่จะทำให้หลักการอิสลามที่ฮาลาลในเรื่องของการทำมาหากินหรือว่าทำธุรกิจเนี่ยที่ฮาลาลเนี่ยมาเป็นหลักการที่ทดแทน เรื่องของ ดอกเบี้ยที่อัลลอฮ์ได้ทรงโปรด ทำลายดอกเบี้ยไปแล้วนะในการที่ว่าทำให้ ทหารของอัลลอฮ์เนี่ยก็คือโรคโควิดเนี่ยมาทำลาย ระบบดอกเบี้ยที่ว่า เติบโตขึ้นมาธุรกิจที่เติบโตขึ้นมาด้วยระบบดอกเบี้ยอัลลอฮ์นั้นทรงกำจัดไปแล้วตามที่พระองค์ทรงบอกว่าถ้าใครไม่เลิก ใช้ระบบดอกเบี้ยอัลลอฮ์จะ ทำสงครามกับพวกเขานะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะนั้นอิสลามนั้นสมบูรณ์แบบแล้วเรามุสลิมนั้นจะต้องเรียกร้องไปสู่การปฏิบัติธุรกิจนั้นน่ะด้วยวิธีการที่สมบูรณ์แบบ ที่ฮาลาลนะครับทดแทนระบบดอกเบี้ยนะครับเพราะเพื่อที่จะให้อะไรเนี่ยหมัดของเรานั้น ได้เห็นเด่นชัดเกิดขึ้นในสังคมนั่นเองแต่นี่เราเรียกร้องไปสู่เรื่องการ อะกีดะห์อย่างเดียวอันนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอิสลามนั้นสมบูรณ์แบบแล้วเราก็จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างในการ เตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ตามอัลกุรอานซูเราะห์อัลอัลฟาน ซูเราะห์อัลอัลฟานอายะห์นี้นะครับเพราะนั้น ขอให้นะครับขอให้เรานั้นได้ตระหนักว่าอิสลามนั้นสมบูรณ์แบบแล้วนะครับอย่าได้เรียกร้องไปสู่อิสลามเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งขอให้เราเรียกร้องและทำให้อิสลามนั้นเห็นเด่นชัดในระบบของ การเงินธนาคารระบบ ครอบครัวระบบทุกสิ่งทุกอย่างที่ระบบการศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับให้เรานั้นพยายามปลูกฝังจิตวิญญาณอะกีดะห์ในเด็กๆนักเรียนนะครับเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ขอฝากฝังตัวผมเองและพี่น้องนะครับให้เราตระหนักว่าอิสลามนั้นสมบูรณ์แบบแล้ว ดังนั้นเราสมควรที่จะทำอย่างไรให้อิสลามนั้น มาเกิดขึ้น ในระบบชีวิตของเรานะครับไม่ใช่เฉพาะเรียกร้องไปสู่อะกีดะห์อย่างเดียวนะครับ ดังนั้นขอพระองค์ทรงโปรดอภัยโทษให้กับเรานะครับในการที่เรานั้นได้บกพร่องในหน้าที่ได้บกพร่องในการกระทำของเราได้บกพร่องในการด้าวัดเชิญชวนของเรานะครับขอเราทรงโปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากการลงโทษของพระองค์ในไฟนรกด้วยเถิดอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม